กลายเป็นเรื่องที่ขาเผือกอยากรู้หนักมากแล้วก็ไม่รู้ว่าหวยจะไปออกที่ใคร หลังมีพรายกระซิบบอกกับ NineEntertain ว่ามีพระนางจากวิกพระราม 4โดนเขี่ยหลุดโผถ่ายปฏิทินใหม่ ซึ่งปีนี้ได้จับ 12 พระเอกและ 12 นางเอกแถวหน้าของช่องมาถ่าย แต่กลับไม่เห็นพระนางคู่นี้ ทั้งที่ทุกปีที่ผ่านมาพระนางคู่นี้ก็จะมีรูปในปฏิทินทุกครั้งแต่กลับมีพระเอกไฮโซรวมทั้งนางเอกใหม่แกะกล่องเข้ามาถ่ายปฏิทินแทนที่ งานนี้ก็คงต้องจับตาดูกันต่อไปว่าใครคือพระนางระดับตัวท็อป2คนที่โดนเขี่ยละจ้า ถึงจะชี้แจงความบริสุทธิ์ใจไปแล้วกรณีพระเอกหนุ่มโตโน่ภาคินโอนเงิน 100,000 บาทให้กับไลฟ์โค้ชฌอน บูรณหิรัญให้เพื่อหวังนำเงินไปช่วยเหลือไฟป่าที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ไลฟ์โค้ชคนดังกลับถูกขุดคุยเนื่องจากเงินที่รับบริจาคนั้นไม่ได้ไปใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ ล่าสุดปลัดอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอแม่ริมส่งหนังสือถึงโตโน่ที่เป็นหนึ่งในผู้บริจาคเงินช่วยเหลือไฟป่าผ่านบัญชีของฌอนเพื่อให้เข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริงหลังฌอนกล่าวอ้างว่าโตโน่เป็นผู้แนะนำให้ฌอนเปลี่ยนบัญชีรับบริจาคเป็นบัญชีส่วนตัวโดยโตโน่จะต้องเดินทางไปให้ข้อมูลที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ภายใน 7 วันนับจากวันที่ได้รับหนังสือค่ะ มหากาพย์คดีฟ้องลูกหม้อที่เคยเลิฟนิกคุณาธิปยังไม่มีทีท่าว่าจะจบลงง่ายๆล่าสุดหนุ่มนิกพร้อมทนายความก็เดินทางไปยังศาลอาญารัชดากรณีผู้กำกับชื่อดังพชร์อานนท์ยื่นฟ้องในความผิดฐานหมิ่นประมาทหลังโพสต์ไอจีตอบโต้กันเดือดถึงขั้นแตกหักจากที่นิกขอทวงสัญญาคืนอ้างว่าทนพฤติกรรมของผู้กำกับคนดังไม่ไหวซึ่งพชร์ก็โร่ชี้แจงไม่ได้โกงเงินค่าตัวนักแสดงในสังกัดและป้อนงานให้ตลอดและแม้จะไร้เงาผู้กำกับคนดังที่ศาลเนื่องจากติดภารกิจแต่ทางฝั่งนิกก็เปิดใจว่าอยากเจอตัวพชร์อานนท์ต่อหน้าเพื่อทำการตกลงกันแบบไม่ต้องผ่านทนายความของทั้งสองฝ่ายเพราะหวังว่าการเผชิญหน้ากันโดยตรงดีกว่าการส่งทนายไกล่เกลี่ยกันไปมาส่วนเรื่องที่ผู้กำกับคนดังยื่นเงื่อนไขว่าอยากให้ตนขอโทษและแถลงข่าวรวมถึงจ่ายค่าทนายแทนเป็นจำนวนเงิน 100,000 บาทนั้นทางนิกไม่สามารถรับได้จริงๆค่ะ
จริงๆจริงๆวันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะได้เจอพี่เขาผมคือผมเตรียมที่จะมาเจอพี่เขาอะไรเงี้ยอยากพูดคุยกันเผื่อแบบจะจบกันแบบอย่างดีที่สุดอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าพี่เขาไม่ได้มา คือผมเคยเห็นเขาสัมภาษณ์ล่าสุดเลยเขาบอกว่าแบบเออทำไมไม่เข้าหาเขาไม่อะไรเงี้ยฮะผมก็เลยแม่ผมก็เลยติดต่อไป ก็ ไม่เป็นผล
ขึ้นศาลกันอีกแล้วสองสามีภรรยานักร้องร็อกไวเลอร์เสกโลโซและกานต์ วิภากร แต่ครั้งนี้เสกเดินทางมาเพื่อให้กำลังใจภรรยาในการฟังคำพิพากษาคดีที่อดีตภรรยาของเสกอย่างอีฟแม็กซิมเป็นโจทยื่นฟ้องกานต์ในความผิดฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาพรบคอมพิวเตอร์โดยจำเลยได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัวทำนองว่าอีฟแม็กซิมเป็นผู้หญิงไม่ดีและยังมีข้อความอื่นซึ่งล้วนเป็นเท็จทำให้ผู้ที่อ่านข้อความเข้าใจว่าโจทก์เป็นคนไม่ดีต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกดูถูกเกลียดชังซึ่งคดีนี้ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าการกระทำของจำเลยเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเป็นความผิดหลายกรรมต่างวาระให้ลงโทษทุกกรรมพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 328 ประกอบมาตรา 326 ให้ลงโทษทุกกรรมลงโทษจำคุกกระทงละ 1 ปีปรับ 40,000 บาทรวม 5 กระทงรวมลงโทษจำคุกรวม 5 ปีปรับ 200,000 บาทพิเคราะห์พฤติการคดีไม่ร้ายแรงเห็นว่าเป็นความผิดที่เกิดจากความกดดันเพราะเลิกกับสามีจึงควรให้โอกาสจำเลยได้กลับตัวโทษจำคุกให้รอลงอาญาเป็นเวลา 2 ปี